네, 진짜 저희도 정말 우리 태국에 계신 우리 시즈니 여러분들 이 년 동안 너무너무 보고 싶었고
พวกเราเองก็คิดถึงซีจนี่ที่อยู่ชาวที่อยู่ไทยเหมือนกันนะครับตลอดเวลา สอง ปีเลย
정말 이렇게 여러분들의 이런 응원봉과 여러분들의 얼굴을 보면서 공연을 할 수 있다는 게 너무 감사합니다.
รู้สึกขอบคุณมาก ๆ เลยที่ได้แสดงได้เห็นแท่งไฟแล้วก็ใบหน้าของทุกๆคนเลยนะครับ
진짜 항상 어디서도 특히 태국 여러분 팬 여러분들도 항상
ไม่ว่าจะที่ไหนโดยเฉพาะที่ไทยเนี่ย
볼 수 있 게 열 심히 열심히 하고 있거든요. 많이 오고 많이 볼 많이 봅시다, 여러분.
พวกเราตั้งใจทำงานอยู่เสมอเลย พวกเราจะมาหาบ่อยๆนะครับ
네. 그리고 꼭 다음번에는 칠드림으로
แล้วก็คราวหน้าเนี่ยจะมาเป็น เจ็ด Dream เลยนะ
더 드림쇼로 찾아올 수 있었으면 좋겠습니다.
หวังว่าจะได้มาเห็นทุกคนในเวทีของ Dream Show นะครับ
여러분 그때까지 기다려줄 수 있죠?
ทุกคนรอพวกเราได้ใช่ไหมครับ จนถึงตอนนั้น
아이가
ตายแล้ว
네. 네, 정말 너무너무 아쉬운 말이지만 안 녕 방콕 아레나 K 이천이십이 마지막 무대만을 남겨두고 있습니다.
แต่ คือไม่อยากจะพูดคำนี้เลยเพราะว่าน่าเสียดายมากๆ แต่ว่าเหลือเวทีสุดท้ายของงานนี้แล้วครับ
어. 네, 정말 아쉽지만
น่าเสียดายมากๆเลย
저희 또 태국에 올 거니까 너무 걱정 마세요.
แต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะพวกเราจะมาไทยอีกนะครับ ใช่ไหมครับ
약속.
สัญญา
약속.
สัญญา
자, 그럼 마지막으로 우리 멤버들
네.
태국 시즈니 여러분들한테 하고 싶은 말 있을까요?
มีอะไรอยาก
같이 구
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆชาวไทยไหมครับ จะเวทีสุดท้ายแล้ว
같이 구호 한번 하 고
나 그거 하려 했어.
Your Dream?
Your Dream.
Your Dream? 같이 구호 한번 하고
งั้นเรามาพูดคำสโลแกนด้วยกันนะ
마지막 무대 하고 갑시다.철러 가 그러면은 외쳐줘.
แล้วก็ งั้นให้เฉินเลอร์พูดนะครับสโลแกน
쩔어주자 화이팅 같이 해주세 요.
네.
쩔어주자 화이팅 알죠?
ทุกคนรู้จักใช่ไหมครับเจ้าเราจอไฟติ้ง
같이 해주세요.
มาทำด้วยกันนะครับ
두 번, 두 번 해요,두 번.
สองรอบนะครับ
네. Yo Dream! Let's go! 마지막 곡 버퍼링 보여드릴게요.
เพลงสุดท้ายนะครับ Glitch Mode ครับ